บทอโหสิกรรมคนรัก ข้าขอระลึกถึงเจ้า ผู้เคยร่วมทางหัวใจ ร่วมทุกข์ร่วมสุขในวันวาน หากสิ่งใดที่ข้าได้ล่วงเกินเจ้า ด้วยกายวาจาใจ ทั้งรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ข้าขอให้เจ้าอโหสิกรรมให้แก่ข้าเถิด และสิ่งใดที่เจ้าได้ล่วงเกินข้า ด้วยกายวาจาใจ ทั้งรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ข้าขออโหสิกรรมให้แก่เจ้า ขอบุญกุศลทั้งหลาย ที่เราเคยร่วมกันสร้าง จงเป็นเหตุให้ต่างฝ่ายต่างพบความสุขความสงบ ปลดปล่อยกันด้วยความเมตตา อโหสิซึ่งกันและกัน เพื่อให้หัวใจเป็นอิสระ ดังสายลมที่เบาสบาย อโหสิกตัง สัพพังขมามิเต